สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ก็คิดมาให้แนวทางลาวพัฒนา เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสองสิงหาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง เมื่อเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออกพี่น้อง เลขเป่าเลขเบิ้ล เลขบนออกเจ็ดสองสอง เลขล่างออกศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าดอกพี่น้องเมื่อคืนนี่ รุดอีกล่ะ เข้าแตะเลขวิ่งแต่ว่าเลขวิ่งเข้าทุกงวดอยู่แต่ว่าเลขจับคู่นั้นบ่เข้า มันเป็นหยังจังบ่เข้าเลขมันเบิ้ลเนาะพี่น้องเลข เลขบนออกสองสองเลขล่างบัด ออกศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้อง บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลาย เลขเข้าแตะเลขวิ่งเลขวิ่งเข้าสอง เข้าตัวร่อง สองหาสองหกก็ยังกับบ่เปลี่ยนเนาะพี่น้องจังไดยังมาเปลี่ยนสองสองมันก็บ่เข้าแล้ว เลขมันเบิ้ล ปีทั้งปีคันเลขเบิ้ลนี่สิบ่เข้าเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบอกไว้ก่อน บอก เอฟ ซี บอกพี่น้องเฮาคันเลขเบิ้ลมานี่ บ่ว่าแต่ปีสองปีก็บ่เคยเข้าคันเลขเบิ้ลนะ เพราะว่าบ่เคยจับเลขเบิ้ลเพราะว่ามันเลขมันสูตรเบิ้ล ยากเนาะนอกจากมันสิตรงกัน เอามาเบิ่งกันพี่น้อง งวดมือวันศุกร์ คันสูตรมันบ่ตรงกันนี่ก็กิบ่เคยจับนะพี่น้อง วันที่ยี่สิบสอง สิงหา หกแปด วิน เรียกวินเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วิ่งบนล่าง แต่ว่าเลขวิ่งนี่เขาทุกงวดแหละพี่น้อง มาทุกงวดน่ะเลขวิ่ง แต่ว่าเลขประกบมันบ่เขาบ่มา เก้ากับศูนย์ เน้นศูนย์ เด่นที่ศูนย์เด้อพี่น้องไง เมื่อวันจันทร์กับเขาตะเลขวิ่ง เมื่อวันจันทร์เลขวิ่งกับเขาเก้า วันพุธเมื่อคืนนี่วัดเขาสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม หกคู่พี่น้อง หกคู่หกหาง ส่วนเลขสามตัว หก ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า สาม ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ คันเน้นก็เน้นศูนย์สามเนี่ยนะ ศูนย์สามเก้าสามนี่ละเนี่ย คือเน้นติดสามเมื่อปัจจุบันเด้ เลขวิ่งคือเก้ากับศูนย์ เพราะว่ามักเนาะพี่น้องเนาะ มักทั้งเก้าทั้งศูนย์ วันศุกร์ที่ยี่สิบสองนี่สิงหาสองห้าหกแปดลาวเพชรพารวย เลขวิ่นนี่ก็มั่นกันได้ได้พี่น้องได้เก้ากับศูนย์เนี่ย เก้าศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ย วิ่งเก้ากับศูนย์เน้นศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เน้นศูนย์สามกับเก้าสามบนล่างไปกับ เลขสามตัวนี่หกศูนย์สาม เจ็ดเก้าสามพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอาขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม